สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
นะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่าน พบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 20 ตุลาคม 2565 นะครับ มื้อนี้สถานการณ์น้ำท่วมนะครับสถานการณ์สภาพอากาศนะครับก็ยังคงเป็นไปในทิศทางที่คลี่คลายขึ้นนะครับน้ำท่วมนะครับหลายพื้นที่นะครับ ระดับน้ำก็บ่ได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะลดลงช้าไปนะครับปริมาณการปล่อยน้ำของเขื่อนจากเขื่อนอุบลรัตน์ลงมานะครับเฮ็ดให้พื้นที่ในลุ่มน้ำพองนะครับแล้วก็น้ำซีนี่นะครับ ก็ถือว่าบ่ได้ปล่อยเพิ่มนะครับแต่ว่าจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งว่าน้ำก็จะบ่เพิ่มขึ้นไปหลายกว่านี้แล้วมีแต่สิค่อยลดน้อยลงไปนะครับ จังไดก็ตามนะครับน้ำก็ยังคงท่วมอยู่ต่อเนื่องไปอีกคาดว่าจะหลายมื้อนะครับก็เอาใจซอยสำหรับสภาพอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อากาศ หนาวเย็นจะลด เบาบางลงไปนะครับสามารถที่จะ อาบน้ำบ่ต้มได้นะครับบางคนนะครับบอกกันตามสภาพอากาศบ้านเฮาช่วงนี้ก็ถือว่าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นมันอ่อนกำลังลงนะครับเฮ็ดให้อุณหภูมิขยับขึ้นสูงขึ้นไปเล็กน้อยครับสูงขึ้นไปเล็กน้อยแต่จังไดก็ตามก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับพายุเนสาดก็ยังคงอยู่ทางชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับทางตอนใต้ของเกาะไหหลำจังไดก็ตามพายุตัวนี้เคลื่อนที่เข้าหา อากาศเย็นนะครับเฮ็ดให้พายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็น depression แล้วก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในท้ายที่สุดนะครับโดยบ่ได้ส่งผลกระทบเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝนที่ตกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับอาจจะมีบ้างปรอยๆเล็กน้อยนะครับประมาณ10 นาที 20 นาทีทางด้านตะวันออกของจังหวัดนครพนมนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบริเวณจังหวัดนครพนมหรืออาจจะมีบึงกาฬบ้างบางพื้นที่นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงไปสิ่งที่ตามมาก็คือนะครับอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงแบบนี้จะเฮ็ดให้มีหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับเพราะฉะนั้นช่วงเช้าพี่น้องประชาชนเดินทางไปทำงานทำการหรือว่าไปใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้านะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีหมอกหนาปกคลุมในพื้นที่จราจรได้เฮ็ดให้เหลียวบ่เห็นนะครับเหลียวไปได้บ่ไกลอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแน่ในช่วงนี้นะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่าท้องฟ้า อาจจะมีเมฆนะครับแต่ว่าบ่เป็นเมฆฝนนะครับเป็นเมฆที่อยู่สูงขึ้นไปนะครับค่อนข้างหลายมื้อนี้อุณหภูมิในช่วงกลางวันก็เลยบ่ได้ สูงขึ้นไปนะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานแล้วเนี่ยแดดเมื่อวานค่อนข้างหลายแต่มื้อนี้จะเมฆหรือว่าขี้ฟ้าบ้านเฮาเนี่ยค่อนข้างที่สิหลายนะครับเช้าๆสวยๆก็ยังคงเย็นๆอยู่นะครับ สำหรับเรดาร์นะครับเรดาร์ของสถานีตรวจอากาศโดยเรดาร์ขอนแก่นก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนนะครับเรดาร์นครพนมขออภัยครับเรดาร์สกลนครก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนเช่นเดียวกันนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่จะแทบบ่มีฝนเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอิทธิพลของพายุเนสาดเนี่ยอาจจะเฮ็ดให้เกิดฝนตกได้เล็กน้อยบริเวณจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ โดยการพยากรณ์อากาศมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิในช่วงดึกต่อเช้านี่ก็เป็น อุณหภูมิที่เย็นที่สุดของมื้อนะครับคาดการณ์ว่าจะสูงขึ้นไป 1-3 องศาเซลเซียส แล้วก็มีฝนตกได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าในช่วงกลางวันนะครับอุณหภูมิก็บ่ได้สูงขึ้นไปจะทรงๆตัวแล้วก็ลดลงไปเล็กน้อยนะครับสำหรับในช่วงกลางวัน สำหรับอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ไว้มื้อนี้จนถึงมื้ออื่นก็อยู่ที่ประมาณ 28-30 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส แต่ว่ายอดภูนะครับยอดภูนี่อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ไว้ที่ 12-16 องศาเซลเซียสเป็นเกณฑ์ของอากาศเย็น นะครับถึงหนาวนะครับต้องระมัดระวังนะครับและกับการเดินทางไปนอนค้างแรมอยู่บนภูบนดอยนะครับต้องเตรียมเครื่องกันหนาวให้พร้อมนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของอากาศในช่วงสัปดาห์นี้ครับอากาศเย็นหนาวในช่วงเช้านะครับกลางวันอาจจะมีแดดบ้างนะครับมีเมฆบ้างสลับกันไปนะครับแต่ในภาพรวมแล้วอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับเฮ็ดให้สุขภาพร่างกายของเราเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายนะครับก็ต้องดูแลนะครับร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับเพื่อสิบ่ได้เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นป่วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากความห่วงใยไปกับพี่น้องประชาชนนะครับหลายๆพื้นที่ที่อยู่ ในสภาพน้ำท่วมขังอยู่เข้าบ้านยังบ่ทันได้นะครับก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้แข็งแรงไว้นะครับเดี๋ยวน้ำลดเราจึงไปฟื้นฟูกันนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน